เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับตัวรถของ T-Max ของคุณตั้มดีกว่านะครับว่า
เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยไม่ใช่ Xmax
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมเองนะครับจะมารีวิวรถนะครับของคุณตั้มนะครับ ซึ่งเป็นเจ้า Xmax คันนี้นะฮะโดยนะครับเอ่อผมนะครับก็เป็นเพื่อนกับคุณตั้มอยู่แล้ว เห็นเขาเปลี่ยนอะไรเนี่ยเอารถเข้าไปแต่งเนี่ยทุกสัปดาห์เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้ารถคันนี้เนี่ยผมจะถามนิดนึงครับก็เรื่องของ ซี ซี เห็นอัพ ซี ซี มา
ทำชุดคลิกห้าร้อยซีซี
ห้าร้อยซีซีนะ เห็นเจ้า Xmax แบบนี้สกูตเตอร์เนี่ยห้าร้อยซีซีนะครับ และที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอะไรดีกว่าครับว่าเขาเปลี่ยนอะไรกันมาบ้าง มาเริ่มให้คุณตั้มนะครับ แนะนำเลยนะครับว่าเปลี่ยนอะไรมาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับอ่านะครับ เดี๋ยวเราให้คุณตั้มนะครับพามาทัวร์ชมรถดีกว่าครับว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูจากด้านหน้าดีกว่าครับ ด้านหน้าที่เห็นก็คือเรื่องของล้อใช่ไหมครับ
ล้อฟอส
จานก็เปลี่ยนใช่ไหมครับ
อ่าใช้ยี่ห้อซันสตาร์
จานราคาเท่าไหร่ครับ
เก้าพัน
อ๋อเมื่อกี้ล้อเท่าไหร่นะ
สี่หมื่นห้า
แล้วก็นี่ครับเบรกนะครับ Brembo
เอช พี โฟร์ ตัว slim ครับสองหมื่นสาม
สองหมื่นสามนะฮะนี่ก็มีพวกกดเร็วต่างๆ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ที่เห็นเนี่ยก็คือจะเป็นตัวกันสะบัด
เออรินเออรินวาวทองหมื่นห้าครับ
ตัวนี้ หมื่นห้านะครับมาดูด้านบนนะครับ คือนี่เป็นเบรกของ Brembo เหมือนกัน เป็นรุ่นไหนฮะ
ใช่เป็นรุ่นโลโก้แดงก็ใส่ของแต่งพวกหมุดทองอย่างเงี้ยตัวปรับทองคู่หนึ่งก็มีสี่หมื่นห้ารวมของแต่ง
อ๋อคือทั้งสองข้างนะครับ เปลี่ยนทั้งสองข้างนะครับ ก็คือทั้งคู่หนึ่งเนี่ยทั้งสองฝั่งเลยคือสี่หมื่นห้านี่ครับ อันนี้รวมกระปุกกระปุกด้วยใช่ไหม
ไม่กระปุกซื้อต่างหาก
อ๋อกระปุกตัวนี้ก็ต่างหากนะครับ
อ่าฝาเฉพาะฝาเนี่ยก็พันเก้าแล้ว
ฝาพันเก้า
ข้างละพันเก้า
ข้างละพันเก้าแหมนะเออแล้วก็มีเห็นหลักๆเห็นเปลี่ยนตัวนี้ด้วยกับ
อ่าประกับ Active ครับทดคันเร่งให้มันสั้นขึ้นครับตัวนี้อยู่สามพันห้า
สามพันห้าแต่ที่เห็นเลยหลักๆมีก้อนแบบเอฟเลยฮะนี่อะไรฮะ
อันนี้ก็การสะบัดเหมือนกันนะครับจะใส่หลอกเฉยๆใส่ให้มันสวยๆเหมือนสองเหมือนทองคำอ่ะ
อ๋อใส่ใส่เพื่ออะไรครับอันนี้ อ๋อ เหมือนแบบซื้อสร้อยคอใส่ให้รถ
เออ เออสร้อยคอใช่ใช่เออราคามันก็อยู่ประมาณสองหมื่น
โอ้โหนะฮะนี่เดี๋ยวให้มาดูด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังของเขาสิ่งที่เห็นเลยครับ ก็คือเรื่องของตัวท่อนะครับ
เป็นท่อสูตรของสำนักทีสปีดครับหมื่นหกอ่าเป็นฟูลไท้เทครับ
โอ ย นี่ของสำนัก
ทีสปีด
แล้วก็พวกสายต่างๆ รวมถึงกดเร็วข้อต่อนี่ก็มีให้นะฮะสายเอิญด้านหลังครับ Brembo เหมือนกัน
อ่าเป็นด้วงครับเขาจะเรียกด้วงกันนั้นหมื่นห้า
อะไร นะครับจานก็เปลี่ยนใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ใช่จานจานของของไทยอันนี้อันนี้งานไทย
งานไทยนะครับ แล้วก็ที่เห็นแบบสุดยอดนะครับ โช้คนะครับโอ้แม่เจ้าครับในตอนโช้คนี่เอ่อเท่าไหร่ครับตรงนี้
โช้คตัวนี้ห้าหมื่นห้าครับ
ห้าหมื่นห้าตัวใหญ่
ตัวนี้สั่งเป็นในตอน custom จากโรงงานญี่ปุ่นเดิมๆแบบธรรมดาก็คือแปดสิบน้ำหนักรับแปดสิบแต่ต้องปรับเยอะไงแต่พอเราสั่ง
อืม
custom ก็จะมีให้เราปรับได้เยอะขึ้น
เห็นไอตัวข้างหลังนี่ก็คือไม่มีบังโคลนและเปลี่ยนเป็นอะไรฮะเนี่ยตัวนี้เป็น
เขาเรียกท้ายสั้นท้ายสั้น Go Work ใช่หกพันห้า
ท้าย สั้น ท้ายสั้นแค่นี้
ใช่สั่งอันนี้ก็สั่งมาไม่มีในไทยไม่มีใครใส่
หก ในท้ายสั้นแค่นี้หกพันห้า
ใช่
โอ้โห
เขาเรียกของนอกโลก
ของนอกโลกเลยนะแหมได้ import มาเลยนะโลโก้โลโก้เขาเปลี่ยนเป็นสีไทเทเนียมนะครับสวยมากๆนะ
เป็นไทเทเนียมเลย
เป็นไทเทเนียมจริงๆไม่ใช่
ใช่ไทเทเนียมเลเซอร์ขึ้นมาเลย
คือรถค่อนข้างที่จะโล่งมากๆนะพวกไอตัว
กออากาศ
เรียกว่ากรองอากาศเนี่ยก็ไม่มีแล้ว เรียกว่าไล่เบาเลยทั้งคันนะฮะ
แล้วก็พวก Kevlar รอบคันสองหมื่นอ่ะเพราะผมซื้อแบบขาดไม่สับมันเลยแพงกว่าอาจจะแพงกว่าคนอื่น
อ๋อซื้อขาดเลย ด้านหน้านะครับนี่นะครับก็ร้านที่คุณตั้มบอกนะครับของที่สปีด ครับเดี๋ยวให้ดูช่วงหน้า
แล้วมีจิ๋วออปชั่นจิ๋วออปชั่นนี่คือร้านทำเบรก
อ๋อทำเบรกนี่คือเราก็ต้องมีช่างเฉพาะด้วย
ใช่ก็คือทำร้านจิ๋วออปชั่นเนี่ยอยู่อ่อนนุชเหมือนกัน
อ๋อที่ออปชั่นอ่อนนุชนะครับนี่
แล้วก็กลุ่มแอดมินพรีเมียมกลุ่มผมเองครับเป็นแม็กพรีเมียมสามร้อย
สวย ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆขี่ Xmax อยู่แล้วเนี่ยเข้ามาได้ไหม
ได้
เข้ามาได้นะครับเข้ามา
แจกสติ๊กเกอร์ฟรีกลุ่มนี้ไม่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 มีขายครับ
แจกสติ๊กเกอร์ฟรีนะครับไม่ขาย
Oh my god.
คนที่เข้ากลุ่มมาเป็นเพื่อนนะครับขี่ออกทริปด้วยกันได้นะเออผมถามนิดนึงครับเออเราเอากล้าขับไปจอดตามห้างหรือว่าไปจอดซื้อของเซเว่นไหมครับเนี่ย
จอดจอดห้างไม่จอดครับแต่เซเว่นพอได้อยู่
<laughs> พอได้อยู่นะ
ใช่เวลาซื้อของก็แม่งต้องหันหลังอย่างเดียวเลยหันดูที่ใครมาขโมยฝากระปุกกระปุกฝาก็ว่า
เออขโมยฝากระปุกหรือว่าบางทีสร้อยคอจะหายได้นะครับโดนกระชากสร้อยแหมนะครับอันนี้เราดูรอบๆกันไปแล้วเดี๋ยวอยากจะให้คุณตั้มครับเรื่องแนะนำเรื่องของตัวเกี่ยวกับเครื่องยนต์ได้ไหมครับเห็นบอกว่าตัวนี้มีความเร็วนะครับหรือว่าเอ่อซีซีนะฮะมากถึงห้าร้อยซีซีเลย
ใช่
อ่าเดี๋ยวเราค่อยมานั่งคุยกันดีกว่าครับ ครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับตัวรถของ T-Max ของคุณตั้มดีกว่านะครับว่า
เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยไม่ใช่ X-Max ไอ้สัตว์เอาใหม่
X-Max ของคุณตั้มเนี่ยครับก็ ทำไมถึงชอบสกูตเตอร์ได้ที่ผมอยากถามเพราะว่าเห็นมีทั้งหมดสองคันแล้วก็หลักๆเนี่ยเห็นใน Facebook เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะซื้อสกูตเตอร์บ่อยมากไล่มาแบบซีซีเนาะไล่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ซื้อแล้วมันมาใช้งานชีวิตประจำวันได้ใช้งานอย่างอื่นได้ อย่างซื้อพวกบิ๊กไบค์เนี่ยรถมีเกียร์ มันก็
อ่า
ขี่มันก็เร็วมันก็แรงขี่หล่อแต่มันซื้อของอะไรไม่ได้
เออ แต่ ภรรยาใช้ซื้อกับข้าวที่ตลาดเนี่ย
เงาบิ๊กไบค์ไปขี่อ่ะ ไอ้เหี้ยแสนไหนวะไอ้แสบไอ้เหี้ยแสนไหนวะไอ้แสบ
แต่ว่าอันนี้คือเราใส่ใต้เบาะได้แล้วเป็นออกทริปอย่างเงี้ยถามนิดนึงว่าออกทริปเนี่ยโอเคไหมสำหรับสกูตเตอร์
โอ้สบายเลยดีดีเลยอ่ะ
ก็คือบิดอย่างเดียวไม่ต้องแบบอะไรมากมาย
ใช่มัน
นะครับ
มันใส่ของได้เยอะส่วนใหญ่มันขี่ง่ายไง
อืม เออ
ยิ่งขี่ในเมืองอ่ะอ่าสมมติว่าขี่ในเมืองใช้งานในเมืองเอารถคาร์ทไปนิ้วแข็ง
อ๋อคือเน้นมุดได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วยสบายสบายนะครับเราถึงเราพูดถึงเรื่องออกทริปไปแล้วถามนิดนึงครับเวลาไปออกทริปเนี่ยเห็นว่าเจ้า
ใช่
ซี ซี ตัวเนี้ยอัปเกรดนะครับจากเดิมมัน ซี ซี เท่าไหร่พอจำได้ไหม
สามร้อย
สามร้อยนี่อัพไปถึง
ห้าร้อย
ห้าร้อยซีซีนะครับทำอะไรมาบ้างพอบอกได้ไหมครับสำหรับเจ้าตัวนี้เปลี่ยนอะไรบ้าง
ก็ลูกทำลูกฝาแคมไล่ข้างอะไรเงี้ยทั่วไปแต่ว่าของบางอย่างที่อยู่ในคันนี้มันไม่เหมือนกับของที่
อืม
ที่ร้านอื่นทำอะไรเงี้ยบางอย่าง
คือหมายถึงว่าอุปกรณ์ภายในพวกลูกสูบหรือว่าก้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่บางอย่างมันมันไม่มีในตลาด
ไม่มีตลาดเลยคือเหมือนจะเป็นเหมือนสูตรของทางร้านเป็นร้านไหนครับอันนี้บอกได้ไหม
ทีสปีดครับอาจารย์ตุ้มทีสปีดช่างมิ้งประกอบเครื่อง
ครับถ้าเกิด คือจากเดิมเนี่ยมันสามร้อยซีซีอัปเกรดไปถึงห้าร้อยออกทริปเป็นไงถามนิดนึงก่อน
ทริปก็แรงไง
เอ
<laughs> โอ้หัวทุกงาน
อ อ่าคือแบบคนอื่นต้องตามหลังเราว่างั้นเถอะเออนะครับคือบิดนิดเดียวคือไปเลยนะครับนำแน่นอนนะครับเพราะว่าห้าร้อยซีซีเห็นอ่าคุณตั้มเนี่ยเอาอะไรนะเห็นโพสต์ลงตัวจาก จี พี เอส ใช่ป่ะ
ใช่
เป็นความเร็วเนี่ยเฮ้ยผมเห็นเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
จี พี เอส ถ้าเป็นไมค์ธรรมดาก็ขึ้นสองร้อยอยู่แล้วสองร้อยสองร้อย
สองร้อยอัพเลย
up ถ้าเป็นไมค์แบบรถพวกอย่าง S พันเงี้ยน่าก็มีสองร้อยยี่สิบขึ้นแล้วมันมัน
โอ้โห
เพราะพวกนั้นไมค์มันจะอ่อนกว่า จี พี เอส อยู่แล้ว
แล้วเครื่องเนี่ยบอกเลยไหมราคาเท่าไหร่ทำมาเบ็ดเสร็จแล้ว
มันทำมาหลายรอบไง
<laughs> คือพอพอเราแบบมันมันแรงสุดแล้วพอมันเบื่อเหรอ
พอเบื่อเบื่อแล้วก็ลดลงมาเหลือลูกเล็กตอนเนี้ยเพิ่มอย่างเดียวแล้ว
ตอนนี้เพิ่มอย่างเดียวแล้ว
เพราะว่า step ต่อไปก็คือหกร้อยละ
จะเอาเป็นหกร้อย
ใช่
หกร้อยนี่มันเท่ากับรถสี่สูบเลยนะ
ทำแล้วมีเจ้าสำนักทำแล้ว
อ๋อมีคนทำแล้ว
เจ้าสำนักทำแล้ว จี พี เอส วิ่งอยู่สองร้อยยี่สิบห้า
สองร้อยยี่สิบห้า
เออแต่ว่าเข้าข้างในเป็นของที่ยังไม่ใช่แบบแข็งแรงความแข็งแรง
บอกไม่ได้นะคือเราเอามาจากว่าเรียกว่าเหมือนแบบสั่งพิเศษอะง่ายๆคือมีตังค์ไม่พอก็ต้องรู้ที่ซื้อด้วยนะครับแล้วก็ช่างต้องเก่งด้วยนะไม่งั้นแบบมันทำไปเนี่ยคืออาจจะเกิดความเสียหายกับเครื่องยนต์ของคุณได้นะครับ
ใช่ โบระเบิดเลย
เออไม่ใช่ว่าใครจะทำก็ทำได้นะไปหาลูกใหญ่ๆมาใส่มันไม่ได้นะครับอันนี้ราคาแพงไหมผมถามทำเครื่องรอบละ
รอบนี้ทำไปประมาณห้าหมื่น
ห้าหมื่นแล้วถ้าเกิดอัพไอตัวเป็นเท่าไหร่หกร้อยซีซีอะ
ค่าของก็ก้านก้านหมื่นลูกหมื่น
ก้านกับลูกก้านหนึ่งหมื่นลูกหมื่นหนึ่งถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยนะครับก็ติดต่อที่สปีดได้อีกหนึ่งอย่างเลยพวกคาร์บอนคาร์บอนนี่ได้จากร้านไหนฮะ
คาร์บอนนี่เฟียสคาร์บอนครับ
หลักๆอะไรเนี่ยรอนานสุดเป็นอะไรครับ
โชคหลัง
โชคโชคหลังเอ่อโชคในตอนนะรอนานสุดเลยประมาณ
สองเดือน
สองเดือนโหมีตังก็ต้องรออีกนะครับขนาดมีตังนะแล้วก็ทำเครื่องรอบหนึ่งนี่คือใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
รอบนี้เร็วรอบนี้ประกอบสองอาทิตย์ไล่อาทิตย์หนึ่ง
เอายังไงแล้วกันนะครับถ้าเกิดใครมีนะครับรถที่ขับสกูตเตอร์อยู่แล้วก็ดูคันนี้เป็นแนวทางได้ไหม
ได้
ได้หรือว่าถ้าเกิดคุณขับ Xmax อยู่แล้วมาเข้ากลุ่มได้ที่ไหนฮะ
XMAX Premium สามร้อยครับ
XMAX Premium สามร้อยนะแต่นี้ห้าร้อยนี่ทำไมมันมันไม่ได้เดี๋ยวคุณต้องออกกลุ่มแล้ว
<laughs>
<laughs> เออคุณห้าร้อยแล้วต้องตั้งกลุ่มใหม่หรือเปล่าไม่ใช่นะครับก็คือเป็นซีรีส์ของรถเขา XMAX
ใช่เป็นรุ่นของมันชื่อรุ่นมัน
อ่าแล้วคุณตั้มบอกว่าถ้าเกิดเข้ามาแล้วเนี่ยก็คือทักหาแอดมินก็คือคุณตั้มนะครับก็จะได้อะไรนะสติ๊กเกอร์กลุ่ม
เกอร์กลุ่มใช่
นะครับแจกฟรีไม่ขายที่อื่นขายผมเห็นนะสองสามร้อยอันนี้คือให้ฟรีไปเลยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาร่วมกับเรานั่นเองนะครับยังไงคลิปนี้นะครับก็หวังว่านะครับหลายคนอาจจะได้เป็นแนวทางในเรื่องของการแต่งรถถ้าเกิดอยากจะเข้ากลุ่มมีเพื่อนขับอะไรเงี้ยก็เข้ามากลุ่มเราได้นั่นเองนะครับยังไงก็ขอขอบคุณตั้มมากนะครับ
ครับผม
อ่ะยังไงเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับมาพบกับคุณตั้มอีกหนึ่งครั้งจะเป็น part สองแล้วกันแล้วก็ถ้าเกิดมีเรื่องของการอัปเกรดเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองมาขออาจจะมารีวิวอีกทีนึง
หกร้อยหกร้อย
หกร้อยเอาหกร้อยเลยนะฮะน่าจะเป็นคันแรกๆของในไทยเลยนะยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็มาดูแนวทางเรื่องของการแต่งรถได้กับผมนั่นเองครับช่อง Oriver Review นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบายครับ